ยามเช้าจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพาชมบ้านเด้อมื้อนี้ เกือบแล้วล่ะพี่น้อง เก็บสีภายใน ประตูใหญ่พี่น้อง ประตูเข้าบ้าน เมื่อวานช่างมันก็เก็บสีข้างในพี่น้อง เก็บฝ้า เก็บสีฝ้าพี่น้อง เราเน้นแบบเรียบง่าย บ้านสามห้องนอนพี่น้อง นี่ห้องนอนที่หนึ่ง ห้องแรกก็จะมีหน้าต่างสองบานพี่น้อง วันเก็บสี เก็บขอบ ข้างในเราจะทาสีขาวพี่น้อง เย็นสบายเนาะพี่น้องเนาะ ห้องสองกับห้องกลาง ห้องขนาดสี่คูณสามจุดห้าพี่น้อง บ้านหลังนี้เสาสิบแปดต้น เน้นแบบว่าเรียบง่ายพี่น้อง เน้นการใส่สอย อยู่แบบง่ายๆเรียบง่าย อันนี้ห้องนอนห้องที่สาม ไว้รับแขก ผู้นั้นผู้นี้มาก็รับแขกได้ เกือบเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือเก็บสีให้มันงาม ให้มันเนียนพี่น้อง ด้านหลังก็สิเป็นห้องแต่งตัวพี่น้อง ออกไปบ่ได้เฮ็ดห้องครัว เป็นห้องโถงไว้เสื้อผ้า โถงไว้เสื้อผ้า กล้องข้อยคือเป็นมัวๆเลยบ่เนี่ย มื้อนี้มันเป็นจั่งใด อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำก็ใส่กระเบื้องแบบหยาบเลยพี่น้องบ่ให้มื่น ข้างข้างก็สิติดดอกไม้ ด้านข้างก็จะเป็นสีขาว อีกห้องนึงก็จะเป็นห้องอาบน้ำพี่น้อง ก็สิกว้างจักหน่อย ห้องน้ำ เดี๋ยวเก็บสีเรียบร้อยไปแล้วค่ะ สิได้ติดไฟละ ไฟก็ซื้อมา ไฟก็จะใส่ไฟแบบหลอดกลมพี่น้อง ซื้อมาครบเรียบร้อย เหลือติด ผู้ใดอยากสร้างบ้านก็สอบถามมาได้เด้อค่ะ ยินดีแนะนำ เน้นแบบสบายสบายอยู่แบบโปร่งโล่งเย็นสบายพี่น้อง